สำหรับคลิปนี้จะมาพ่าถึงการซี้เจงเกี่ยวกับนายร้างที่มาแปลงจักอยู่โหงงานอานพี่ที่ได้เกิดมีกรณีการติดเสื้ออยู่ภายในหงงาน<อ>ซึ่งหลายๆลายคนต่างพากันเข้าใจว่านายร้างที่เป็นคนไทยที่ได้เข้ามาซ่อมแปลงจักอยู่ภายในรงงานแห่งดังกล่าวได้มาแปลงจักโดยบบมีการกักตัวอย่างหมด แล้วก็นำเสื้อเรานั้นมาเผยแพร่สู่หงงานแห่งดังกล่าวจากการโพสหัวข้อข่าวในลักษณะนี้เหตุให้หลายๆคนเข้าใจว่าคนไทยที่เป็นนาย้างได้มาแปลงจากอยู่หงงานดังกล่าวนั้นได้เข้ามาในประเทศลาวของพวกเราโดยบมีการกรักตัวหลังจากนั้นก็ได้มีชายคนหนึ่งออกมาซีเจงเนาะ กับ่ในใจนะว่าเพิ่นเป็นพนักงานภายในโรงงานหันบ่อเรือจังได๋เนาะซึ่งว่าก่อนอื่นก็ต้องขออนุญ,ญาตนําเจ้าของโพสต์เนาะที่ว่าเพื่อนได้ออกมาโพสต์ซีแจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวน,นี้เนาะซึ่งว่าเพื่อนมีแีเจงเรื่องคนไทยที่มาแปลงจากอยู่หรงงานเนื่องจากมีคนโทรมาถามจํานวนหลายว่าให้ฟังในโพสต์นี่ให้จบ แล้วเดอเพื่อนก็นเลยบอกว่าสีว่าในโพสต์นี้ให้จบเนาะคือประเด็นที่มีคนบอกว่าทางรงงานอ่านปีลาวเอาสร้างคนไทยแปลงจักเอาสร้างคนไทยแหละที่ว่าเป็นในสร้างแปลงจักหันอยู่โหงงานโดยบมีการกักตัวอันนี้เพิ่นว่าบ่มีมูลความจริงเนาะเพิ่นว่าบ่มีมูลความจริงเนาะคนทวิตท,ที่นําเอาเสื้อโควิด มาติดอยู่โหงงานแมนสร้างจากที่เป็นคนลาวที่เหตุเดียกอยู่หงงานอานพีลาวน้ำสมุทรเสือเท่าก่อซึ่งเท่าก่อแมนได้พัวพันกับสร้างคนไทยสร้างจากคนไทยที่อยู่โหงงานอื่นซึ่งคนไทยอยู่โหงงานอื่นนั่นแมนอยู่ลาวแตโดดแล้วโบแมนหากาข้ามมาแต่ประเทศไทย เท้าก่อกมาเหตดเวียกเป็นปกติหลังจากนั้นเท้าก่อก็มีอาการไข้แล้วก็ได้ประกวดปรากฏว,ว่าเป็นพยาธิโควิดในวันที16่16เดือนเกาหลังจากนั้นทางโรงงานก็ได้กักตัวพนักงานทุกคนแล้วทางหน่วยสภกิจก็ได้มาเก็บตัวอย่างในมือวันที16่16เดือนเกําจำนวน2 2 7ตัวอย่าง แล้วก็พบเสื้อ11 5คนมาในวันที่7 7เดือนเก้าได้เก็บตัวอย่างจำนวน488ตัวอย่างกวดพบเสื้อจำนวน132คนซึ่งในมือวันที่8 8เดือนเก้าก็ได้มาเก็บตัวอย่างสิ้นเดียวกันแต่ผลยังออก ซึ่งทางห้องงานเองก็จะได้มีการกวดเสื้อให้พนักง,งานทุกคนร้อยเปอร์เซนต์เนาะคนน่ะหามโทรมาถามอีกเดอ้อว่าคนไทยขามมาเปลี่ยนจากหันพอเพิ่นคือสิเมื่อยแล้วเนาะคือจิมีหลายคนโทรไปถามเพิ่นเนาะก็สุดท้ายเพิ่นก็นว่าขอเวลาพักผ่อนก่อนย่านสีบอสบาย ก็ต้องขอขอบใจน้ำเจ้าของโพสเนาะที่ว่าเพิ่นได้ออกมาซี่เจงเกี่ยวกับกรณีนาย้างที่เป็นคนไทยซึ่งว่าเพิ่นได้ไปแปลงจักอยู่โรงงานอ่านพี่ลาว